สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iPadOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็มไป สอง สัปดาห์ Apple ก็ปล่อย iPadOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันต่อ เพื่อแก้ไขบั๊กและเสริมความปลอดภัยให้กับ iPad ซึ่งแนะนำให้เพื่อนๆ อัปเดตกันด่วนๆครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iPadOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iPadOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง บน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว ปี สองพันสิบแปด ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงนิดเดียวครับ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วไม่ต่างจากเดิมมาก สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงพอสมควรครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะชวนให้อัปเดตมากน้อยแค่ไหน ไปชมกันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iPadOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ผลลัพธ์ที่ได้ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นนิดนึงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iPadOS สิบห้าจุดสาม ใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iPadOS สิบห้าจุดสองจุดหนึ่ง ครับ การอัปเดตเป็น iPadOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนี้ ความเร็วโดยรวมลดลงนิดๆ แต่ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึง เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้นะครับ เพราะการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานและปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเรามากขึ้น ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ